สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาให้อาหารนกเป็ดน้ำนะคะพี่น้อง อากาศหนาวมากเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขาให้อาหารนกเป็ดน้ำนะคะ นี่ วันนี้ก็วันอากาศหนาว โอ้ยหิว มาแล้วสงสัยไอ้กุกะอันตา มาแล้วพี่น้อง สงสัยไม่มีใครยังไม่ให้อาหารเลย ยังไม่มีใครให้อาหารเขา นี่เอาขนมปังมาให้ มามามา หรือว่าอิสนายซึดไปบ่า บินมาใหญ่เลย เอาพ่อใหญ่อันตาตาละอะไร พี่น้อง มารออาหารเต็มเลย วันนี้อากาศหนาว พี่น้อง อันตายกกระเป๋า อ๋อมารอเต็มเลย อ่ะ Sinä laita kamera ยายบอกว่าอยากให้อาหารนก บอกว่าเอ๊ะว่าไปจับกล้องให้ เป็ดเขาหิว ทำยังไงล่ะ เอาไป เอาทดใหญ่แบ่งกัน หนาวมากเลยด้วยโอ้ย พี่น้อง ไปใหญ่ไม่ยอมจับกล้องให้เลย เอ้ย ไม่ยอมจับกล้องให้ เนี่ยนะ จริงจังมาก หนาวด้วยติด-10เออ แล้วเป็ดสงสัย เป็ดน้ำสงสัยไม่มีใครเอาอาหารมาให้กิน ยังไม่มีใครเอามาให้กิน อ่ะ <laughs> ไม่อยากบินแล้ว หนาว <laughs> รองเท้า ทางนู้นเต็มหมดเลยนู่น ตามขอบสระพี่น้อง เอ้ย ขอบริมน้ำ ลงมารออาหาร วันนี้วันหยุดของฟินแลนด์นะคะ วันฉลองเอกราชนะ รบรัสเซียเกือบ 80 ปีพี่น้อง รบ 5 ปี ประเทศรัสเซียก็จะมาอะไร จะมาเอาประเทศฟินแลนด์เนาะพี่น้อง เมื่อ 70 กว่าปีเนาะ ก็พ่อใหญ่ก็ปู่เขาก็ไปรบเนาะประเทศรัสเซีย แล้วกลับมาก็แบบอาหารไม่มี อด อดเนาะ อดอดอยากอยากเนาะ ตอนนั้นน่ะ รบมาแล้วก็มาป่วยตายที่โนเกียนะคะ มานอนป่วย อะไร เป็นไอ้อะไรไม่รู้ ป่วยตายเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้องก็ขอให้อาหารเป็ดก่อนเด้อ เอาขนมปังมาเยอะมากเลยวันนี้ นี่พี่น้อง ขนมปังอยู่ในรถอีก มาทำทานให้เป็ด เป็ดน้ำนะคะ หนาวมาก อากาศหนาว ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ